เราควรเก็บออมแต่ละส่วนเท่าไหร่ถึงจะดีครับแต่ละส่วนนี้มีอะไรบ้าง นะฮะ ต้องลงรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะแต่ละส่วนนี้มันหมายถึงอะไรบ้างเนี่ยผมก็ยังไม่เข้าใจนะแต่ละส่วนเนี่ยถ้าเป็นเงินออมเนี่ย โดยปกติคนทั่วไปผมจะแนะนำให้มีอย่างน้อยสองตะกร้าละกัน ตะกร้าแรกคือเงินสำรองฉุกเฉิน เก็บให้ครบหกเท่าของค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่าย สองหมื่น ก็เก็บให้ครบ แสนสอง ค่าใช้จ่าย สามหมื่น ก็เก็บให้ครบ แสนแปด อีกตะกร้าหนึ่งเป็นเงินเก็บในยามเกษียณ นะครับ ห้ามเอามาใช้ก่อนกำหนด จนกว่าจะเกษียณ นะครับตะกร้าที่เป็นเงินสำรองนะครับก็อาจจะเก็บไว้ในเงินฝากก็ได้นะครับไว้ในสลากออมทรัพย์สลากออมสินสลากธกสอทอสได้หมดเลย กองทุนสำรองเลี้ยงกองทุนตัวนี้ฮะกองทุนตลาดเงินกองทุนตราสารหนี้ก็ได้ ส่วนที่เหลือก็ไปกองรวมกันในตะกร้าเกษียณไปเลย นะฮะอย่างเช่นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพบางคนเป็นข้าราชการก็กบขประกันกองทุนอื่นๆกองทุนเพื่อสิทธิประโยชน์ทางภาษี อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอฟ ได้หมดเลย อย่างน้อยขอมีสองตะกร้านี้ แล้วเกิดมีความฝันอยากจะซื้อบ้านซื้อรถก็เปิดอีกตะกร้า หนึ่งตะกร้าอาจจะมีมากกว่าหนึ่งบัญชีนะฮะ นะครับอย่างเช่นบางคนบอกว่าเงินเดือน หมื่นสองพัน ครับเออโทษทีครับรายได้โทษทีเอาใหม่ เอ่อค่าใช้จ่าย สองหมื่น ต้องเก็บให้ได้แสนสองคุณอาจจะมีเงินฝากอยู่ หกหมื่น มีสลากออมสินหรือสลากธกสสลากธอสอยู่ หกหมื่น ก็ได้ แบบนี้หนึ่งตะกร้ามากกว่าหนึ่งบัญชีได้แต่พอให้ดูแลตัวเองได้หกเดือนส่วนเงินเกษียณเก็บสะสมไปเรื่อยๆเลี้ยงตัวเองหลังเกษียณยี่สิบปี นะครับผมก็แนะนำเป็นสองส่วนง่ายๆแบบนี้ก่อนละกันนะครับ